เพื่อนครับ ตอนนี้เราออกมาอยู่ซุ้มข้างนอกนะครับ
เอาสมูทตี้มาชิมดิ
เป็นซุ้มอาหาร
ชิมหน่อยดิมะพร้าวอร่อย
เขาก็จะมีบ่อน้ำอยู่ข้างล่างนะครับ มีปลาด้วยแล้วก็จะมีให้เรานอนด้วย
เฉยๆไหมอะ
ยังถูกเรียน
นะครับ สบายมากเลยครับ ครับบรรยากาศด้านหลังผมนะครับ ผมแล้วแต่เราจะเลือกเอาซุ้มไหนนะครับผม มีหลากหลายซุ้มเลย
คุณจะสั่งชีสบอลมากินเลยนะ
แล้วก็นอนเล่นสบาย
ลูกมันจะขาดเลย
ขาด
เอามั่งแล้วครับตอนนี้ โอ้มีพันธุ์ผสมด้วยหัวดำก็มี
มาไม่กี่ตัวใช่ไหม
มาเยอะแล้วมาเยอะแล้วหนู
เหรอ
หนูมาทางนี้แล้ว
บึกมาเร็วๆวิ่งมา
หนูอยู่ตรงนี้
เร็วๆมันกำลังลอยไป เอาพอให้ไหม
ยังไม่มีมา
นี่ไงมันไปแล้วหนู
พอ
หนูไปแล้วหนูไป
ตักให้
เร็ว
แล้ว
วาดเลยบึก
มันยังไม่เห็น
เหรอหนูไม่เห็นตัวไหนเลย
ยังไง
แทบไม่เห็นเลย เนี่ยแล้วมันก็หนี
น่ากิบ
หนูเอาใส่มือแล้วหนูก็บาดอะไรลูก
ท
เออไม่อะ
พอ
ำให้มันเสียงดังนิดหน่อย เดี๋ยวพ่อจะทำมันเสียงดัง
นี่ไงเพื่อนมันมาแล้วน่ะเต็มเลยเพื่อน
นี่ให้เสียงดังมันก็จะเห็น มาแล้วเพิ่งมากินของหนูแล้วนี่
มันยังมันกินตรงนั้นอยู่
เนี่ยมากินของหนูแล้วพึ่งมาแล้วนี่
มาเป็นบึกอะไร
นี่พึ่งข้างหน้านี่ของหนูมาแล้วนี่ โอ้มาแล้วมาแล้ว โอ้ย
พึกล่อได้เหรอ
เอ้ยมันไม่ออกอ่ะ
พึก
ค่อยๆเทค่อยๆเท
ดูนี่พึก แม่สั่ง wangkham
โอ้ปลาตะเพียนตัวนั้นใหญ่มากเลย ปลาตะเพียนโอ้โหใหญ่มาก
ไม่ลองให้ พ่อได้เห็นใกล้ไหมเดี๋ยวจะทำให้ดูอ่ะ
พอแล้วอย่าให้เยอะดิมันต้องให้ไปเรื่อยๆค่อยๆค่อยๆ
มันติดอะพออาหารมันติด
นี่พ่อได้ถือของเรา
ข้างล่างก็มี ไม่ชัดนี่โอ้ดูปลาตะเพียนตัวนั้นใหญ่มาก
ต้องให้อย่างนี้ด้วย แม่ให้เลยคือดึกอ่ะ
ไม่เอาให้เลยเห็นมันไม่
ให้ได้เลย
โอ้มาแล้วมา
มา
นะ
แล้วมาเป็นฝูงเลยโอ้โหเยอะมากเลยเนี่ย
แม่ ดูดิอยู่ใต้ ใต้ ใต้ซุปแล้วอ่ะ
มากันแล้วมากันแล้ว
เฮ้ยแม่ไงแม่
ตอนนี้มันก็อยู่ข้างล่างตรง
ปึ๊ก ปึ๊กอยู่ตรงล่างเรา
พ่ออยู่เหมือนกันนะพ่อ
ใช่ใช่
เนี่ยพ่อ
ฮะ
ดูตรงนี้ดิ
มันถ่ายไม่ได้มันมืดเดี๋ยวมาถ่ายของน้องนี่ของน้อง
ให้ละให้ละ นั่นอะไรนั่นแหละ
ทำบุญให้อาหารปลาก่อนนะครับ โอ้ปลาตะเพียนนี่ใหญ่มากเลย
อุ้ย
มีปลาทับทิม
ตัวผมก็ดิ
ทำไมของเองมันมีเยอะจังเลยอ่ะ
เยอะของหนูก็เยอะอยู่ข้างล่างหนูเนาะหนูก็ออกมาเขย่ามาข้างนอกสินะ
ปึ๊กลงไปข้างล่างเลยดิ
มันจะหมดก่อนค่อยๆให้ค่อยๆให้
รอพี่วีให้ก่อน
เราหยุดให้ต้องหาแล้ว
โอ้โหสุดยอดเลยครับ
ไปหาสิ
ธรรมชาติธรรมชาติ เนี่ยปลาตัวนี้นึ่งของอร่อยมากเลยปลาตะเพียนเนี่ย อ้วนตัวใหญ่มาก
หมด
อะ ก็อยากให้อ่ะรับมาหยอกไปอยู่
เอาพลอยพึ่งหมดแล้วเหรอ
เฮ้ย
หมดแล้ว
มาแล้วพี่เทให้หน่อยสิ
โยนขวดมาไม่ต้องโยนไม่ต้อง
พอแล้วพอ
พอแล้วพึ่งพอแล้วแม่ให้ไหม
มันไม่ขาดหรอก
เออแม่แล้วเอาไว้ไหนอ่ะ
เอาไปไว้นั่นแหละ
หนูเห็นใส่ขวดอันนี้มันอยู่ใต้น้ำหมดเลยอ่ะ
โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มารุมกันตรงที่เดียว ให้พ่อได้ถ่ายไหม
แล้วแม่ขวดโดนาคาเฟ่ขวดน้ำน้ำดื่มแม่
หมดเกลี้ยง
สุดยอดเลยครับปลาโอ้สวยงาม
ทำไม่ได้ เฮ้ยน้ำ เฮ้ย แม่ขวดน้ำตกเกือบจะตกลงน้ำ
ทำดีๆทำดี
เอาแม่หมดแล้ว
อยู่นี่ ตอนนี้อยู่ในมือหนูแล้ว แล้วหนูก็ไปนอนตรงนั้นเหมือนเดิม
มันอยู่ให้เราลุม
แต่หนูก็กลัวอยู่ดี
ๆตัวขาสั่นไม่มีการลง
กินจิ้มไม่ใช้ของหนูดีกว่า
ใช่
จริงเลยนะ
สวยมากมาก โอ้ หลายร้อยตัวแล้วตัวใหญ่นะ ไปเป็นฝูงเลย
วนไม้ให้เราดูอีกอ่ะ
หนูมาขี่มอเตอร์ไซค์ดีกว่า
เกือบหมดสระเลยเรา
ดูครับดู เขาได้กินอาหารเขาก็มากัน
มันดื้อนะ
แม่ มันไม่ที่ไหนอยู่กับเรา อยู่
ไม่มีปลาช่อนไม่มีอะไรเลยเนาะ
พ่อปลาเล็กสุดว่ะ
อยู่ข้างล่าง ปลาจิ๋ว
เพิ่งมาดูปลาจิ๋วพึ่ง
เดี๋ยวลองนะเดี๋ยวแม่ถ่ายรูปให้
โอ้อยู่ข้างล่างพ่อนี่ก็เยอะเลย อยู่ข้างล่างตะข่ายนี่
ถ้าหมุนคอรถได้ด้วยนะ
ฮึ เด็กเลี้ยง
พอโตมากๆเขาก็จะเป็นปลาคาร์ฟเฮ้ยเป็นปลาแรดว่ะ ปลาอะไรหรือคนละเหมือนปลาดินใหญ่อะปลาแรด้
แล ว
เริ่ม
ได้
สวยมากๆเลยครับ
ตอนท้ายเรื่อง ชมต่อนะครับ
เดี๋ยวจะแอบดูข้างล่างของมัน
ตัวเองมันไม่มีอะไรให้ดู ว่าอันนั้นมาเติมแก๊ส
สวยครับสวย เดินฟูงเลย หลากหลายสีสัน ผสมพันธุ์กัดเม็ดสี กัดหมดบ้างไม่มีหมดบ้างนะครับ แต่บางตัวก็สีทองเต็มเลยบางตัว แต่บางตัวก็หน้าดำ เป็นปลานิลด้วยก็มีครับ เริ่มจะไปแล้ว เริ่มจะไปแล้ว ก็หมดแล้วของผมยังอยู่นิดเดียว นู่นอยู่กลางบ่อนะครับ กลุ่มหนึ่งครับ กลางบ่อ มาแล้ว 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 โอ้ ฝูงใหญ่เลย อ้าว ตกน้ำแล้วเพื่อขวดอาหารปลา ไปเป็นสายพานเลยนะ ไล่หลังกันไป เป็นแถวเป็นแนวมากเลย ดูเรียบร้อยมากเลย โอ้ อาหารอยู่ข้างล่าง สวยมากๆครับเพื่อนๆครับ กับบรรยากาศดีๆ หน้าหนาวแบบนี้นะครับ นอนตากแดดยังไม่ร้อนเลยนะครับ ชมธรรมชาติไป ครับพี่น้องครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากๆที่รับชมรับฟังครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ